สวัสดีครับเต็นท์ NewGarage นะครับ วันนี้รถเข้าใหม่เป็นรถราคาเนี่ยไม่ถึงแสน ขายอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน แต่ว่าของแต่งเนี่ยคุ้มมาก เพราะว่ารถเจ้าของเนี่ยทำมาใหม่หมด สีก็คือตัวรถเนี่ยเป็นสีดำทำมาใหม่หมดเลย เดี๋ยวมาดูของแต่งครับมีอะไรกันบ้างอ่ะเดี๋ยวมาดูล้อนะครับ ล้อเป็น ซี ยี่สิบแปด ออฟ ยี่สิบแปดครับ แอน แอน หล่อๆเลย ภายในเนี่ยเป็น Ferio นะครับ สภาพเนี่ยสวยมากเลย ช่องชาหน้าเต็มก็มีให้เกียร์ธรรมดานะครับ รถนมหน้าเนี่ยเป็นสีดำนะฮะ เดี๋ยวมาดูท้ายดีกว่าครับ ไฟท้ายเนี่ยเบิกใหม่ครับ เป็นขาวแดง ตูดเป็ดเรียบร้อยแล้วครับ ท่อเป็นท่อญี่ปุ่นนะครับ ใหม่เลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเครื่องเนี่ยเป็น ดี สิบห้า บี ครับ วี เทค นะ เกียร์ธรรมดา คือตรงรุ่นเลยครับ กล่องเป็น พี ศูนย์ แปด นะครับ ทุกอย่างเนี่ยเก็บมาใหม่หมด ก็คือหล่อเลย ราคาเนี่ย เก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยคุ้มมากนะครับ ถ้าใครสนใจก็ฝากติดตามด้วยครับ NewGarage ครับ